นอนไปแล้วครับผม หลับไปแล้วครับ หลับในหน้าที่ครับผม โอ้โห สูงกว่าสิบล้อครับผมดูสิ
ไปนะ
มันจะตกทางแล้วจะตกแล้วจะตกแล้วนะจะตกแล้ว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 เฮ้ย
อุ้ยไม่ตก
ขาดูขาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนแล้วโดนโดนโอ้ เอาเอาเสียหายสั่นลงได้บ่เอาไปเอา โอ้โหสร้างได้สร้างได้พี่น้องสร้างได้สร้างได้ อัดโถ เป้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 หัวเราะเป้หัวเราะแม่ทำ สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา YouTube Ole Fc Thailand ครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชน ยงรำ ถ่ายภาพ พัชราภา ยงรำ ตัวแสดง รายงาน
มันแน่นอนเลยครับพี่น้อง วันนี้ควานนะครับ ควานเป็นผู้หญิง ผู้กำกับก็เป็นผู้หญิงนะครับผม ตากล้องเป็นกระเทยฮะ
สวัสดีจ้ากระตือ
เดี๋ยวเราจะให้ สองแม่ลูก พากัน เอาเลยกลับบ้านนะ ระหว่างทาง มี หมาพยศอยู่ด้วยนะครับผมไม่รู้ช้างจะพาพยศด้วยหรือเปล่านะครับ
โอ้ย แม่เขียวแม่ ก็ขอมัน
เฮ้ยเจอหมาครับดูครับมีหมาด้วย คนนอนไปแล้วครับผม หลับไปแล้วครับ หลับในหน้าที่ครับผม เป็น เตียงนอนเบาะนอน หรือโซฟานอนที่ ไม่มีราคาที่จะบอกว่าเออมีราคาเท่าไหร่นะครับมันพูดไม่ได้นะครับมันเป็น ราคาของหัวใจครับผม
เออ ไปเลยไป
โอ้โห สูงกว่าสิบล้อครับผมดูสิ ซึ่งโอเล่นะครับ ถ้า พูดจาก ใจ ของผมนะฮะผมเป็นควานผมเป็นเจ้าของซึ่งผมเลี้ยงมา ตั้งแต่ เล็กๆเลยนะครับ เอฟ ซี หลายคนถามว่า โอเล่ มาอยู่กับควานน้อย ตั้งแต่ อายุกี่ปีหรือตั้งแต่เกิดหรือตั้งแต่ อายุเท่าไหร่นะครับ โอเล่มาอยู่กับพวกเรา ตั้งแต่อายุห้าปีนะครับ เขาสร้าง ความสุขให้ครอบครัวของควานน้อยได้ มากมากมายเลยทีเดียวนะครับผม ทั้งความสุข รอยยิ้มเสียงหัวเราะนะครับและความประทับใจ และทำให้ คนทั้งหมู่บ้าน รู้จักเขาในนามช้างพลายโอเล่ ซึ่งแตกต่างจากการตกมันโดยสิ้นเชิงนะครับ และตอนนี้ พลายโอเล่เนี่ย ทำให้คนทั้งประเทศ และตอนนี้กำลังจะทำให้คน ทั้งโลกนะครับ รู้จักเขา ในนาม ช้าง พลายผู้น่ารักใจดี รัก เจ้าของอย่างน้องปูเป้นะครับแล้วก็ รักลูกของเขาลูกและภรรยาของเขานะครับ ซึ่งคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นลูกชายทั้งสามคนลูกสาวน้องปูเป้แล้วก็แม่ควานนะครับเขาสามารถ ขึ้นบนหลังช้าง ได้ นะครับ แต่ผมจะบอกให้ เขา ไม่ว่าจะเป็น ภรรยาแม่บ้านหรือลูกๆนะครับ ก่อนขึ้นจะต้องไหว้เขาก่อน และ หลังจากที่ขึ้นเสร็จเราจะลงพอเราลงลงมานะฮะลงลงมาปั๊บ ก็จะไหว้เขานะฮะ เพื่อเป็นการให้เกียรติเทิดทูน นะครับขอบคุณเขา ให้ความเคารพเขานะครับ แต่ถ้าตกมันนะครับ คนละเบอร์เลยนะครับ
เกียร์ห้า
<laughs> คนละเบอร์เลยนะครับ
ขนาดไม่มีเกียร์สี่แล้วนะเกียร์ห้า
มีเกียร์ห้าด้วยนะครับ
ที่ไหนเป้มีตั้งกี่หก
เขาเป็นช้างที่ชอบ ชอบกิน ชอบกินเป็นเอ่อเป็นชีวิตจิตใจนะครับผมยิ่งเป็น อาหารที่ แปลกๆใหม่ๆที่แบบนานๆได้กินทีนะครับ เขาจะกิน เยอะมากกินจนพุงแบบ มันแบบ พุงจนพองกลางหมดแล้วพุงกลางจนแบบ
กลาง
แต่ก็ยังยัดเข้าไปนะฮะ ซึ่งอาหารที่เขากินนะครับ โดยทั่วไปเลยก็ ต้นขนุนนี่ต้นนี้ก็กิน อ่าเนี่ยฮะใบขนุนเนี่ยพวกก้านขนุนเนี่ยหญ้าที่เขาเล็มอยู่เนี่ยฮะนะฮะนั่นนั่นนั่นกำลังเล็มอยู่ ก็กิน มะม่วงก็กิน มะยมเนี่ยฮะมะยมจะเห็นในคลิป ที่ผ่านมาเดินผ่านหมู่บ้านนะฮะมะยมนี่นี่รอยหักเลยนะเนี่ยมะยมก็กิน
ไม่ก็กิน
กล้วยก็กิน ต้นหม่อนไม่กิน <laughs> เนี่ยหญ้าแบบนี้กินครับ มะพร้าวก็กินนะครับแล้วก็จะเป็น ผลไม้ต่างๆครับ ผลไม้ต่างๆก็ กล้วยสุก นะครับกล้วยสุก ขนุนสุก มะพร้าวอ่อนลูกมะพร้าวอ่อนกินได้ทั้งเนื้อทั้งน้ำเลยนะครับ แตงโมแตงกวา มะนาวส้มโอแตงโมชัยโยโหหิว
แต่กินชโยกับหัวหิ้วไม่ได้
ออกกินชัยโยกับโหหิวไม่ได้ เขากินผลไม้ นานาชนิด
เฮ้ยเป้ดูต้นทุเรียนยายดิ
ได้หมดเลยนะฮะ
ไหนนี่เหรอ
นี่ไง
ทุเรียนก็ชอบนะครับทุเรียนเงาะองุ่นละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟ
มะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโม
ชัยโยโหหิว
บอกว่ามันกินไม่ได้
เอาชัยโยโหหิวกินไม่ได้โอเคโอเค เฮ้ยทุกคน ทุกคนดูรถ รถกระบะของเขามาทำนา เออ แล้วเขามาจอด เออ แบบตรงเนี้ยทางมันแคบเลยครับ ดูสิว่า ควานช้างของเราสองคนจะสามารถ เอาช้างเดินตรงนี้ได้ไหมท่านบ้านของเราครับจะถึงบ้านแล้วดูสิครับดูสิครับดูทางครับแค่นี้เองครับผม นี่ดูดูครับดูความสามารถของช้างกับคนนะครับดูสิครับทุกคนทุกคนดูทุกคนดู
ค่อยไปนะ
มันจะตกทางแล้วจะตกแล้วจะตกแล้วนะจะตกแล้ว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 เฮ้ย
อุ้ยไม่ตก
ขาดูขาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนแล้วโดนโดนโอ้
หางที่หรือ
ผ่านฉลุย สุดยอดครับผม เก่งจริงๆ โอ้ยวิวนะครับ ทุกคนดูวิวถ้าเราดูแล้วมัน มันรู้สึก โล่งนะฮะ วิวเป็นธรรมชาติครับดูแล้วไม่อึดอัดเนาะดูแล้วสบายหูสบายตาครับผม บวกกับสาวน้อย ของเรานะฮะ
ไม่ดำ ไม่คล้ำ แต่ผิวแทน มาแล้ว
มาถึงบ้านแล้ว
บ้านแล้ว
โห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 ดีใจดีใจดีใจพอมาถึงบ้านแล้วดีใจจังเลย ดีใจจังเลย
รวมลง
ลงลง อย่าลง อย่าลง ลงลงแล้ว ว่าไงพี่เงา
เล่นเล่น เล่นเล่นเล่น
ความสาวเสื้อสีเหลืองหมวกฟาง
รวมลง เจ็บลงเจ็บลง
เอาเอาเอาเสียงสร้างน้องลงได้บ่เอาไปเอา
เจ็บลง
โอ้โหสร้างได้สร้างได้พี่น้องสร้างได้สร้างได้ อัดโถ เป้เป้เป้
ควานช้างเก่า
เป้หัวเราะเป้หัวเราะไม่ทำได้ไงไม่ทำได้ไงอะ เป้หัวเราะเป้หัวเราะเลย
นี่อ่ะ อ้าวหาย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ น้องปูเป้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้พลาดชมคลิปและใหม่ๆของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ช่องอะไรบ้างคะนี่
งามโชคแฟมิลี่ค่ะ
เพจงามตาแฟมิลี่ค่ะ
Ole Fc Thailand ค่ะ ช้างไทยสายแข็งค่ะ